จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันกับ Sukanya Channel ก็มาคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง Sukanya Channel สิพาพี่น้องไปเรียนรู้ฮู้นำกันเรื่องหยัง ตามมาเบิ่งเลยจ้า มื้อนี้สุกัญญาอ่า กินเหล้ากินเหล้าเว้าคำศัพท์นะจ้ามื้อนี้ <laughs> บักนัดนะจ้าเนาะ วันนี้สุกัญญาไปซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะสุกัญญาก็เลยได้ผลไม้มาหลายอย่างนะจ๊ะ เพราะว่าสิเป็น อะโวคาโด อาหารเพื่อสุขภาพสุกัญญานะจ๊ะ บักม่วงจ้ะ มักส้มจ้ะ <laughs> วันนี้ได้มาตั้งงานได้ได้มาตั้งสี่อย่างค่ะจ้ะ ผลไม้ <laughs> จ้าบักนัดบ้านเฮาแพงว่าจ้าเดี๋ยวนี้จ้าแต่อยู่นี่แพงอยู่ได้จ้าหน่วยหนึ่งสุกัญญาซื้อมาหน่วยหนึ่งแล้วจ้า อ่า ปอก ปอกนะ อ่าหน่วยหนึ่งนะจ้า อ่าสุกัญญาซื้อมาหน่วยหนึ่งนะจ้ามื้อนี้สามีสุกัญญาเพิ่นอยากกินบักนัดซั่นจ้าสุกัญญาก็เลยไปซุปเปอร์มาร์เก็ตมื้อนี้เนาะ อ่าสุกัญญาก็เลยซื้อมา อ่าหนึ่งกิโลนะจ้ะ หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์นะจ๊ะ ถ้าหนึ่งยูโรนี่อ่าต้องมีร้อยเซนต์นะจ๊ะอันนี้ อ่ากิโลหนึ่งกับสองยูโรนะจ๊ะสองยูโรกับปาเข้าไปเจ็ดสิบกว่าบาทแล้วนะจ๊ะหน่วยนี่หน่วยนี่เกือบร้อยพี่น้อง <laughs> หนานี่หมักนัดมันแพงจ้ะหมักนัดไอ อ่าถ้าหนาแรงนะมันก็สิแค่อันอ่ากิโลหนึ่งเก้าสิบเก้าเซนต์นะจ๊ะแต่มาช่วงนี้กิโลหนึ่งตั้ง อ่า หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์จ้ะ แพงแพงอยู่หนานี่ วันหน่วยหนึ่งกับปลาเข้าไปอ่ะเป็นสองกิโลกว่าผลเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้ามื้อนี้อ่าอ่าพี่น้องสังเกตเห็นผลไม้นะจ๊ะสุกัญญาก็เอาผลไม้ให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้สุกัญญาอ่าสิลงคลิปอ่าอีหยังคติพี่น้องเกี่ยวกับผลไม้นะจ๊ะเพราะว่าอ่ามื้อนี้สุกัญญาสิพาพี่น้องมาเรียนรู้ฮู้นำกันอ่าเกี่ยวกับคำศัพท์จ้ะคำศัพท์ผลไม้ ว่าผลไม้บ้านเฮานะจ๊ะไอ้ภาษาอิตาลีมันชื่อว่าจั่งใดก็เอิ้นว่าจั่งใดนะจ๊ะจั่งใดก็ไปเรียนรู้ฮู้นำกันกับสุกัญญาเลยจ้าจ้าพี่น้องมื้อนี้ Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันสิพาพี่น้องไปเรียนรู้ฮู้คำศัพท์อ่าภาษาอิตาเลียนแปลเป็นภาษาไทยว่าจั่งใดเกี่ยวกับผลไม้เนาะจ้าเนาะจ้ามาเริ่มกันเลยนะจ้าเนาะคำแรกนะจ้าพี่น้องคำแรกผลไม้บ้านเฮานะจ้าเนาะผลไม้บ้านเฮาก็หมากไม้เนี่ยจ้ะหมากไม้เนี่ยอ่าภาษาอิตาเลียนนะจ๊ะภาษาอิตาเลียนเขาสิอ่าเอิ้นว่าเอิ้นว่า frutta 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 แปลว่าผลไม้นะจ๊ะเนาะต่อไปคำที่สองจ้ะคำที่สอง mela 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 แปลว่าหมากแอปเปิลบ้านเฮาจ้ะหมากแอปเปิลจ้ะต่อไปคำที่สามจ้าคำที่สาม fragola fragola ฟาโกฟลาฟลาโกลา fragola แปลว่าสตรอเบอรี่นะจ๊ะสตรอเบอรี่จ้ะบ้านเฮาก็เอิ้นสตรอเบอรี่นะจ๊ะหมากสตรอเบอรี่หมากสตรอเบอรี่ <laughs> จ้ะบ้านเฮาต้องมีคำว่าหมากเนาะพี่น้องเนาะจ้าต่อไปคำที่สี่จ้ะ banana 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 แปลว่ากล้วยจ้ะกล้วยบ้านเฮาเนี่ยจ้ะจ้าต่อไปคำที่ห้าจ้าคำที่ห้า mango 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 แปลว่าบักม่วงจ้ะบักม่วงบ้านเฮานะจ้ะมะม่วงหรือบักม่วงบ้านเฮานะจ้ะเนาะ ต่อไปคำที่หกจ้า คำที่หก อันนี้สุกัญญาก็มักได้จ้ะ คอกโค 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 บ้านเราแปลว่าอ่าแปลว่าบักพร้าวนะจ๊ะบักพร้าวบักพร้าวหรือมะพร้าวบ้านเฮาเนี่ยจ้ะนะจ๊ะภาษาไทยก็มะพร้าวนะจ๊ะภาษาอีสานเฮาก็บักพร้าวนะจ๊ะ บักพร้าวนี่ล่ะบักพร้าวเฮ็ดได้หลายประโยชน์นะจ๊ะกินกินแซ่บทั้งงานอ่าอ่าหน่วยแห้งกินแซ่บทั้งหน่วยอ่อนจ้ะ <laughs> ต่อไปจ้ะ คำที่เจ็ดจ้ะ ปาปายะ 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 แปลว่ามะละกอหรือบักกอบักฮุ่งบ้านเฮาเนี่ยเนาะจ้ะ กินสุกกะแซ่บกินเป็นส้มตำกะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปจ้ะคำที่แปดจ้ะ อา รานชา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 แปลว่าบักสมจ้ะบักสม บักสมนี่แหละจ้ะ ถ้าน้อยๆอ่ะอ่าบ้านเขาเอิ้นบักสมน้อยๆนั่นเขาบ่เอิ้นอันบ่เอิ้นบักสมแต่จ้ะอยู่นี่เขาสิเอิ้น เขาสิเอิ้นอีกชื่อนึงจ้ะแต่อันคำถ้าพี่น้องได้ยินเขาเอิ้นอารานจ้ะก็คือบักสมนี่เลยเด้อจ้ะบักสมน้อยใหญ่ๆนี่จ้ะ จ้าต่อไปคำที่เก้าจ้ะ อานานัส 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 อานานัสนี่ก็แปลว่าสับปะรดจ้ะ สับปะรดหรือบักนัดบ้านเฮานะจ้ะ ที่สุกัญญาเอามากินกับพี่น้องเมื่อนี้ล่ะจ้ะ หวานดีอยู่จ้ะพี่น้องแซ่บอยู่ สมกับราคาอยู่เมื่อนี้ จ้าต่อไปคำที่สิบจ้ะ คำที่สิบ อังกูเรีย อังกูเรีย อัง อังกูเรีย แปลว่าบักแตงโมจ้ะแตงโม หรือบักแตงโมบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้สุกัญญาก็มักจ้ะบักแตงโม ต่อไปจ้ะ คำที่สิบเอ็ดจ้ะ Uva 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 แปลว่าองุ่นจ้ะ องุ่นคือหมากองุ่นบ้านเฮานี่เนาะจ้ะ อ่าถ้าเป็นองุ่นสีเขียวนะจ้ะที่เฮาเอิ้นอันองุ่นองุ่นบ้านเฮานั่นเนาะจ้ะอยู่นี่เขาบ่เอิ้นองุ่นสีเขียวติละจ้ะ เขาสิเอิ้นว่า Uva bianca Uva bianca คือองุ่นสีขาวจ้ะแต่ถ้าเป็นองุ่นองุ่นสีแดงสีดำนะเขาก็สิอันอัน อันองุ่นที่เขามาเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังน่ะนะจ๊ะ อ่าที่เขากินกันน่ะน้อยสีแดงสีดำนี่เขาสิเอิ้นว่า Uva rosso คือองุ่นแดงจ้ะแต่ uva nero ก็คืออ่าองุ่นที่เป็นหน่วยคือบักกี้กล้วยเขาน่ะจ้ะที่เขามาเฮ็ดไว้อยู่นี่เขาสินิยมเฮ็ดไว้แต่ก็แต่ก็หวานดีเด้พี่น้อง จ้ะแต่ว่าชื่อรวมๆของมันคือบ่แยกสีแยกสันก็คือจังคำว่า uva สั้นๆนะจ๊ะองุ่นนะจ๊ะ จ้ามาทวนกันอีกทีนะจ๊ะพี่น้อง คำที่หนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง Frutta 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 แปลว่าผลไม้จ้ะ ผลไม้นะคะผลไม้ สอง Mela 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 แปลว่าหมากแอปเปิลจ้ะ แปลว่าแอปเปิล หรือว่าหมากแอปเปิลบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้อง สามจ้ะ Fragola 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 Fra Fra Fragola แปลว่าสตรอเบอรี่จ้ะ ต่อไปคำที่สี่จ้ะ Banana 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 แปลว่ากล้วยจ้ะกล้วยบ้านเฮานะจ้ะพี่น้อง จ้าต่อไปคำที่ห้าจ้ะ Mango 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 แปลว่ามะม่วงจ้ะ มะม่วงหรือบักม่วงบ้านเฮานะจ้ะพี่น้อง ต่อไปคำที่หกจ้ะ Cocco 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 แปลว่ามะพร้าวนะจ๊ะมะพร้าว หรือบักพร้าวบ้านเฮานะจ๊ะแซ่บทั้งหน่วยดิบหน่วยแห้ง <laughs> จ้าคำต่อไปจ้ะ Papaya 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 แปลว่ามะละกอ หรือบักกอบักฮุ่งบ้านเฮาเนาะจ้ะกินสุกก็แซ่บส้มตำก็แซ่บจ้ะอันนี้ของมักสุกัญญาเลยจ้ะ <laughs> ต่อไปจ้ะคำที่แปดจ้ะ Arancia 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 แปลว่าหมักส้มนะจ๊ะหมักส้มเนื้อใหญ่ๆจังซี่ล่ะจ้ะถ้าน้อยๆอีกซื่อนึงจ้ะสุกัญญาลืมซื้อมัน เพราะว่าเห็นสุกัญญาเห็นจังไดสุกัญญาสิเอิ้นหมักส้มหมักส้มเหมือนกันแฟนสุกัญญาบอกบ่แม่นอันนั้นมันบ่ได้ซื้อหมักส้มหมักส้มมันต้องน้อยใหญ่สิซั่นจ้ะพี่น้องจ้าต่อไปจ้ะคำที่เก้าจ้ะ Ananas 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 สับปะรดจ้ะหรือบักนัดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะจ้าต่อไปคำที่สิบคำที่สิบจ้ะ Anguria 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 แปลว่า แตงโมนะจ๊ะแตงโมหรือบักแตงโมบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะจ้าต่อไปคำที่สิบเอ็ดจ้ะ Uva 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 แปลว่าองุ่นจ้ะองุ่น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 บ้านเฮาเนี่ยจ้ะถ้าองุ่นสีขาวอยู่อิตาลีเขาสิเอิ้นองุ่นเขียวบ้านเฮาน่ะจ้ะที่มันมีหน่วยเขียวๆน่ะนะจ้ะเขาสิเอิ้นว่า Uva bianca จ้าเป็นจังไดจ้าพี่น้องจำได้บ่จ้าอ่านไอ้เว้าได้บ่จ้าคำศัพท์ผลไม้จ้าบ่ต้องหลายนะจ้าเอามื้อละสิบคำสิบเอ็ดคำก็พอนะจ้าเนาะเดี๋ยวพี่น้องอ่านอ่านสิลืมนะจ้าเนาะ มันต้องเว้านะจ้ะพี่น้อง ถ้าอยากอ่าเรียนรู้ฮู้คำศัพท์ก็ต้องอ่ามีแต่อ่าจดจดไว้แล้วก็อ่านอ่านก็บ่จำเด้อจ้ะต้องอ่านนำต้องเว้านำนะจ้ะ จ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้า เรียนรู้ฮู้คำศัพท์กับสุกัญญามื้อนี้ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้ไปนำกันกับสุกัญญาเด้อจ้า บางมื้อสุกัญญาก็สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งธรรมชาติสวยๆอ่าใกล้ๆบ้านที่สุกัญญาอ่าอยู่นะจ้าบางมื้อสุกัญญาก็สิพาพี่น้องอ่าไปเลาะเบิ่งอันอัน เมืองเพิ่นเนาะจ้ะโตเมืองเพิ่นว่าโตเมืองเพิ่นมีอิหยังแหน่นะจ๊ะเนาะ อ่าบางมื้อสุกัญญาก็สิอั่นพาปั่นจักรยาน ไปอ่า เลาะหั้นเลาะนี่ ถ้าสุกัญญาบ่ได้ไปไสสุกัญญาก็สิพาพี่น้องมานั่ง มานั่งกินนั่งเว้าอ่า เล่าคำศัพท์ มานั่ง มานั่งเว้าเล่าไอ้ชีวิตนะจ๊ะ แล้วก็มา เรียนรู้ฮู้ภาษากับสุกัญญานะจ๊ะเนาะ จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้ไปนำกันในเด้อจ้า มื้อนี้ก็เท่านี้นะจ้า Ciao ciao ciao.